ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพิสูจน์ว่าทำไมเส้นตรงที่ตั้งฉากกัน ผลคูณของความชันเท่ากับลบหนึ่งค่ะ ทฤษฎีบทบอกไว้ว่าเส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกัน แกน y จะตั้งฉากกันก็ต่อเมื่อผลคูณของความชันของเส้นตรงทั้งสองเท่ากับหนึ่งค่ะ ค่ะ จากรูปนะคะ ค่ะก็เราจะให้นะคะ ให้ แอล หนึ่ง และ แอล สอง เป็นเส้นตรงที่ไม่ขนานกับแกน y ค่ะ ให้ แอล หนึ่ง และ แอล สอง เป็นเส้นตรงที่ไม่ขนานกับแกน y มีความชัน มีความชันเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง ตามลำดับค่ะ เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง ตามลำดับ ค่ะ ถ้า แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง แล้วจะได้ว่า จะได้ว่าอะไร จะได้ว่า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เท่ากับลบหนึ่ง อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์ใช่ไหม อ่ะ เรามาพิสูจน์กันเลย ก็คือพิสูจน์เนาะ ก็คือเราให้ แอล หนึ่ง พราม และ แอล สอง พราม เนี่ย เป็นเส้นตรงที่ผ่านจุดกำเนิด และขนานกับ ขนานกับ แอล หนึ่ง และ แอล สอง ตามลำดับนะคะ จะได้ว่า จะได้ว่าอะไร ความชันของ แอล หนึ่ง พราม เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง นั่นเองค่ะและ และ และ และความชันของ แอล สอง พราม เนี่ย เท่ากับ เอ็ม สอง อืม ค่ะก็ เราก็จะลากเส้นตรงให้ผ่านจุดหนึ่งสองนะคะ ลากเส้นตรงเลยให้ผ่านจุดหนึ่งสองและตั้งฉากกับแกน x โดยที่ตัดเส้นของ แอล หนึ่ง prime แล้วก็ แอล สอง prime นั่นเองค่ะ ที่จุด P และจุด Q ก็ตามลำดับดังรูปเลยก็คือนี้ค่ะ พอลากเลย ตามลำดับดังรูป อืม ค่ะ ก็นะคะ ก็ลากแล้วใช่ไหมอ่ะ ครูเขียนแล้วกัน ลากเส้นตรงให้ผ่านจุดหนึ่งศูนย์และตั้งฉากกับแกน x โดยตัดเส้นตรง แอล หนึ่ง prime และ แอล สอง prime ที่จุด P และ และจุด Q ตามลำดับค่ะ ดัง ดังรูปนี้เลยนะคะ ค่ะ ก็เราสังเกตเห็นว่านะคะ จากรูปเนี่ย จากรูป ครูเอารูปมาแล้วกันเนาะ อ่ะ ก็คือดัง ดังรูปต่อไปนี้ อืม ดังรูปนี้เลย ขยายให้เล็ก อืม นะคะ ครูก็จะอันนั้นมาเขียนต่อก็คือจากรูปนะคะ จากรูปเราให้จุด P เนี่ย มีพิกัด หนึ่ง เค หนึ่ง แล้วก็ K อืม ก็คือจุด P คือตรงไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ก็คือเท่ากับ หนึ่ง แล้วก็ K เนาะ ค่ะ แล้วก็เนื่องจากเส้นตรง แอล หนึ่ง prime เนี่ย ผ่านจุดศูนย์ศูนย์ เส้นตรง แอล หนึ่ง prime เส้นตรง แอล หนึ่ง prime เนี่ย ผ่านจุดศูนย์ศูนย์ และผ่านจุดหนึ่ง K เขียนเลยนะ เนื่องจากเส้นตรง แอล หนึ่ง prime ผ่านจุดศูนย์ศูนย์ และ หนึ่ง เค จะได้ว่า แอล หนึ่ง prime เนี่ย มีความชัน เท่ากับ K ลบศูนย์ส่วนด้วยหนึ่งลบศูนย์นั่นเองค่ะ ซึ่งมันเท่ากับ K ใช่ไหม นั่นคือ นั่นคืออะไร ก็คือ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเท่ากับ K นั่นเองค่ะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้นพิกัดของ P คืออะไร ดังนั้นพิกัด P คืออะไร หนึ่งอะไร หนึ่ง K คือ K เท่ากับ เอ็ม หนึ่ง ใช่ไหม แปลว่าก็คือ เอ็ม หนึ่ง นั่นเองค่ะ อืม พิกัดของ P คือ หนึ่ง K แล้ว K คือเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง แปลว่าพิกัด P ก็คือ หนึ่ง M หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ก็ค่ะ ในทำนองเดียวกัน ในทำนองเดียวกันเนี่ย ในทำนองเดียวกัน จะแสดงให้เห็นว่าจุด Q เนี่ยคือจุด M หนึ่ง M สอง อ่ะ เนี่ย อ่ะ จุด P คือ หนึ่ง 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 M หนึ่ง ใช่ไหม แล้วในเรามันจะแสดงว่าจุด Q เนี่ยคือ หนึ่ง M สอง นั้น เก็ตไหม อืม ค่ะ ก็เราเขียนเลย จะแสดงว่า แสดงได้ว่า พิกัดของจุด Q เนี่ย คือ A หนึ่ง M สอง นั่นเอง อ่ะ เนื่องจากว่า แอล หนึ่ง เนี่ย มันตั้งฉากกับ แอล สอง ใช่ไหม จากรูปเนี่ย อ่ะ แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง อ่ะ เขียนเลย เนื่องจากตั้งฉากกับ แอล สอง ค่ะ แล้วก็และจะสร้าง และจากการสร้าง แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง prime แอล สอง prime เนี่ย ทำให้รูปสามเหลี่ยม พี โอ คิว เนี่ย เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม อืม สามเหลี่ยม พี โอ คิว สามเหลี่ยม พี โอ คิว เนี่ย พี โอ คิว เนี่ย ก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากใช่ไหม อ่ะ เขียนเลย และจากการสร้าง แอล หนึ่ง prime และ แอล สอง prime เนี่ย ทำให้รูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม พี โอ คิว เนี่ย เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ ค่ะก็ อืม จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ย จะได้ว่าอะไร จากทฤษฎี พีทาโกรัสจะได้ว่า พี คิว กำลังสองเท่ากับ โอ พี กำลังสองบวก โอ คิว กำลังสองค่ะ อ่ะ พี คิว กำลังสองคือ รูท ใส่เลยเลย รูทของ หนึ่งลบหนึ่งกำลังสองบวกด้วย เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ รูทของศูนย์ลบหนึ่งกำลังสองบวกด้วยศูนย์ลบ เอ็ม หนึ่งกำลังสองทั้งหมดกำลังสองอืม แล้วก็ โอ คิว บวกด้วย โอ คิว กำลังสอง โอ คิว กำลังสองคือ ศูนย์ลบหนึ่งกำลังสองบวกด้วยศูนย์ลบ เอ็ม สองกำลังสองทั้งหมดกำลังสองนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จะได้ว่า กำลังสองตัดกับรูทใช่ไหม กำลังสองตัดกับรูทก็จะเหลือ ว่าจะเหลือ พอเราหาเสร็จใช่ไหม เราก็จะเหลือว่า เอ็ม หนึ่งลบ เอ็ม สองเนี่ย ทั้งหมดอะกำลังสองเท่ากับ หนึ่งกำลังสองบวก m กำลัง เอ็ม หนึ่งกำลังสองบวกด้วยหนึ่งกำลังสองบวกแล้วก็ เอ็ม สองกำลังสองนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จะได้ว่า m กำลังสองลบสอง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง บวกด้วย เอ็ม สองกำลังสองเท่ากับสอง บวกด้วย เอ็ม หนึ่งกำลังสองบวกด้วย เอ็ม สองกำลังสอง ค่ะ ก็จะได้ว่าลบสอง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สองเนี่ยเท่ากับสอง ดังนั้น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สองเนี่ย ดังนั้น เอ็ม หนึ่งคูณ เอ็ม สองเนี่ยก็เท่ากับลบหนึ่ง ค่ะ ก็ตามที่พิสูจน์เลยนะคะ ก็ตามที่เราพิสูจน์เลย พิสูจน์ ตามที่เราพิสูจน์เลยนะคะ อ่า ก็คือทฤษฎีบทบอกไว้ว่า บอกไว้ว่าอะไร บอกไว้ว่าเส้นตรงสองเส้นที่ขนานกัน เส้น y จะตั้งฉากกัน ก็ต่อเมื่อผลคูณของความชันของเส้นตรงทั้งสองเท่ากับลบหนึ่ง แล้วเราอ่ะจะ เราอ่ะจะพิสูจน์ว่า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เท่ากับลบหนึ่งค่ะ ก็เราพิสูจน์ได้มาแล้วเนาะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการพิสูจน์ขากลับนะคะ ก็ครูให้ดูจากรูปนะคะ ครูก็จะพิสูจน์ว่า กำหนดให้ กำหนดให้ แอล หนึ่ง และ แอล สอง เนี่ย เป็นเส้นตรงที่มีความชัน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ตามลำดับใช่ไหม ที่มีความชัน เอ็ม หนึ่ง และ เอ็ม สอง ตามลำดับ อืม โดยที่อะไร โดยที่ โดยที่ แอล หนึ่ง และ แอล สอง ไม่ขนานกับแกน y โดยที่ แอล หนึ่ง และ แอล สอง ไม่ขนานกับแกน y และให้ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง และให้ เขียนด้านล่างแล้วกัน เอ็ม หนึ่ง คูณด้วย เอ็ม สอง เท่ากับลบหนึ่งนั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็ต้องการพิสูจน์ว่าอะไร ต้องการพิสูจน์ ต้องการพิสูจน์ว่า แอล หนึ่ง ตั้งฉากกับ แอล สอง อ่ะ ค่ะ ก็มุม ระหว่าง เส้นตรง แอล หนึ่ง แอล สอง สามารถคำนวณได้จาก สามารถคำนวณได้จากอะไร ก็คือแทนเซตาสองเซลบด้วยเซตาหนึ่งเท่ากับอะไร ก็คือแทนเซตาสองลบแทนเซตาหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวกแทนเซตาสองแล้วก็คูณด้วยแทนเซตาหนึ่งค่ะ ก็จะเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ เอ็ม สอง ลบ เอ็ม หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งบวกลบหนึ่งนั่นเองค่ะ ค่ะ ดังนั้นแทน แทนเซตาเนี่ยจะเท่ากับ เอ็ม สอง ลบ เอ็ม หนึ่ง ส่วนด้วยศูนย์ เอ็ม หนึ่ง ส่วนด้วยศูนย์ค่ะ ค่ะ จาก จากที่เราได้ใช่ไหม ศูนย์คือ ศูนย์เซตาเนี่ย มันไม่สามารถหาค่าได้ใช่ไหม แบบหมายถึงแทนเนี่ย มัน มันมีส่วนศูนย์อะ แปลว่าแทนอะ ไม่สามารถแทนเซตาเนี่ย ดังนั้นแทนเซตาเนี่ย ไม่สามารถ ไม่ ไม่ ไม่สามารถหาค่าได้ เพราะอะไรก็คือเพราะมันส่วนศูนย์ใช่ไหม มันหาค่าไม่ได้เนาะ ค่ะ ก็เราก็จะสรุปได้ว่า เมื่อเซตาเนี่ย มันเท่ากับ เก้าสิบ ใช่ไหม อืม ดังนั้นเมื่อ เมื่อเซตาเนี่ย เท่ากับ เก้าสิบ องศาเนี่ย แสดงว่า แอล หนึ่ง กับ แอล สอง จะตั้งฉากกันใช่ไหมอืม ค่ะ ก็ขอจบการพิสูจน์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ